ทีนี้สายที่2ที่ผมคิดว่าสำคัญมาก แล้วผู้บริหารน่ะจะมี Law of Accountability ยังไง ท่านคงฮือฮากันไปแล้วนะครับว่า ในเกณฑ์มาตรฐานวิทยาฐานะกับมาตรฐานตำแหน่งใหม่ ผู้บริหารสถานศึกษาต้องสอนหนังสือด้วย ผมก็โดนทัวร์ลงจากทั่วประเทศเลยนะครับผอ.ก็บ่นกันพึมเลย แต่ดีหน่อยที่คุณครูช่วยเชียร์ว่าโอ้ดีมากเลยเกณฑ์นี้อยากเห็นผอ.มาช่วยสอนหน่อย ผมก็เลยได้รับเสียงเชียร์จากคุณครูเยอะมากเลย แต่ถ้าเราดูให้ดีแล้วแสดงว่ามีอะไรกันสักอย่างหนึ่งในโรงเรียน <laughs> จริงๆจริงๆก็มีอะฮะแต่จริงๆก็รู้อยู่เพียงแต่ว่าเราก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่เหตุผลเบื้องหลังนี้นะครับ พวกเราที่อยู่ใน การบรรยายวันนี้นะครับในออนไลน์วันนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านเป็นผู้บริหารผมจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้นะครับ ว่าทำไมเรากำหนดแบบนี้มันมีเหตุผลเบื้องหลังครับ ที่ในมาตรฐานตำแหน่งที่บอกว่าท่านต้องปฏิบัติการสอนอย่างน้อย5ชั่วโมงเนี่ย ในเจตนารมณ์จริงๆเนี่ยเราไม่ใช่อยากให้ท่านไปรับผิดชอบสอนเป็นวิชาวิชาเหมือนคุณครูครับ แต่ในความเป็นจริงเราอยากให้ท่านมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนกับคุณครูครับ ในรูปแบบต่างๆท่านไปกำหนดเองเช่นท่านอาจจะสอนร่วมกับครูในหนึ่งภาคเรียนท่านอาจจะต้องไปนิเทศชั้นเรียนคุณครูท่านอาจจะสอนสมมติคุณครูโรงเรียนท่านมีอยู่20คน ท่านอาจจะแวะเวียนไปสอนคู่กับเขา คนละชั่วโมงหรืออะไรก็สุดแท้แต่แล้วแต่ท่านหรือท่านจะใช้กระบวนการนิเทศท่านจะเข้าไปร่วมเป็น Open Approach ในห้องเรียนนั้นไปเป็น mentor ไปเป็นอะไรก็สุดแท้แต่ แต่หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือเราอยากให้ผู้บริหารโรงเรียนเข้าห้องเรียนคุณครูบ้าง เข้าไปเห็นว่าห้องเรียนเป็นยังไงเด็กมีสภาพยังไงคุณครูมีความลำบากในการจัดการเรียนการสอนอย่างไรบ้าง แล้วเพื่ออะไร นี่ครับ กรอบสำคัญที่เรามาใช้ในการออกแบบมาตรฐานตำแหน่งมาตรฐานวิทยาฐานะใหม่คือ เราสังเคราะห์ แนวคิดที่จำเป็นสำหรับนักบริหารการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษาในศตวรรษที่21ครับ กรอบนี้ผมโปรโมทมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเอามาใช้ในการทำ มาตรฐานตำแหน่งและมาตรฐานวิทยาฐานะของผู้บริหารครับ เป็นการวิจัยที่ทั่วโลกเขาสังเคราะห์ออกมาว่า สิ่งที่คุณครูคาดหวังจาก ผู้บริหารมากที่สุดคือความเป็นผู้นำทางวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการสะท้อนได้ชัดเจนที่สุดจาก การเป็นผู้นำการเรียนการสอนครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่าการบริหารการเปลี่ยนแปลงหรือที่เรียกว่า change management ในโรงเรียน ในศตวรรษที่ 21 นั้นเนี่ยต้องโฟกัส 7 เรื่องนี้ครับ 1.
ต้อง มุ่งไปที่ student oriented หรือ student solution คือการพยายามที่จะค้นหา ยกระดับผลลัพธ์ของผู้เรียนให้สูงขึ้นให้ดีที่สุด ค้นหากระบวนการพัฒนาผู้เรียนให้ มีประสิทธิภาพมากที่สุด หรือพูดให้ตรงไปตรงมาก็คือว่า กระบวนการของเรียนคือต้องยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ อันนี้คือข้อ 1 ข้อ 2 ก็คือ บทบาทของผู้บริหารนั้นเนี่ยต้อง มุ่งไปที่การพัฒนาคุณภาพของหลักสูตรและคุณภาพของผู้เรียน อันที่ 3 ก็คือ บทบาทของผู้บริหารนั้นเนี่ย จะต้องเป็นผู้นำในการพัฒนาสมรรถนะของครู ต้องมุ่งที่การพัฒนาสมรรถนะหลักของครู สมรรถนะหลักของครูคืออะไร ก็คือ ทักษะการเรียนการจัดการเรียนการสอนครับ อันที่ 4 ท่านขีดดอกจันไว้เลยครับ คือบทบาทของผู้บริหารต้องเป็น mentor coaching ได้ ข้อนี้ครับที่สำคัญมากที่นำไปสู่การกำหนดมาตรฐานตำแหน่ง อย่างที่บอกไว้ ก็คือการที่ท่านจะเป็น mentor coaching ได้ ท่านต้องรู้สภาพของคุณครูท่านก่อน ท่านต้องรู้จักคุณครูของท่านรายบุคคลว่าครูแต่ละคนสอนยังไง และท่านต้องเข้าใจบริบทของห้องเรียน เข้าใจการเปลี่ยนแปลงไปของเด็กนักเรียน ถ้าผู้บริหารลงสู่ห้องเรียนเข้าใจเด็กมากขึ้น ปัญหา ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่เด็กออกมาเรียกร้องต่างๆนี้จะน้อยลงไปเลยครับ ความเข้าใจ ในการเปลี่ยนแปลงนี้จะมากขึ้น และคุณครูเนี่ยก็จะมีที่พึ่งทางวิชาการจากผอ.โรงเรียนได้ และการทำงานต้องเป็น process oriented ครับ มุ่งเน้นกระบวนการทำงานร่วมกับคุณครูในการพัฒนาการศึกษาครับ มีการใช้งานวิจัยหรือ นวัตกรรมใหม่ๆเข้ามา กล้าที่จะเปลี่ยน กล้าที่จะทดลอง และกล้าที่จะยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะ ไม่ใช่ เคยทำอย่างนี้ก็จะทำอย่างนี้ตลอดไป ต้องมี innovative mind หรือสิ่งที่เรียกว่า มีความคิดแบบมืออาชีพอยู่ในตัวเอง กล้าที่จะบอกว่าพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ กล้าทดลองสิ่งใหม่ๆ แต่ถ้าทำสิ่งนี้ได้บทบาทของผอ.เป็นแบบนี้ได้ ท่านจะนำการเปลี่ยนแปลงในโรงเรียนได้ แล้วข้อ 7 ก็คือ Pool Alliance แล้วก็ Linkage ก็คือการ ที่จะต้องระดมทรัพยากร สร้างพันธมิตรการทำงาน แล้วก็เชื่อมโยงกับหน่วยงานอื่นได้ 7 เรื่องนี้คือแนวคิดที่จำเป็นสำหรับนักบริหารการเปลี่ยนแปลง เราใช้กรอบ 7 เรื่องนี้แหละครับ มาเป็นตัวบ่งชี้หรือตัวชี้วัดในการประเมิน วิทยาฐานะของผอ.รอบนี้ครับ สังเกตนะครับ7ข้อนี้แหละคือตัวชี้วัดที่จะใช้ประเมินมีที่มาที่ไปนะครับ แล้วโฟกัสลงไปอีกว่า แล้วทำไมท่านต้องสอนครับท่านต้องเข้าไปสอนบ้างเพราะอะไร หนึ่ง แน่นอนว่าอย่างที่ผมนำเรียนตั้งแต่ต้นว่า มีงานวิจัยที่เกิดขึ้นมากมายมากเลยครับว่า คุณครูเขาคาดหวังบทบาทของผอ.ยังไงบ้าง แล้วก็ที่ priority มาแรกๆเลยก็คือการเป็นผู้นำการเรียนรู้เนี่ยครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราวิเคราะห์ลงไปเราเห็นว่า ถ้าท่านผอ.โฟกัสลงไปที่การเรียนรู้ของคุณครูเนี่ย ท่านต้องทำ5เรื่องนี้ครับให้ได้ และวิทยาฐานะท่านจะไปถึงเชี่ยวชาญพิเศษก็คือ1ท่านต้องช่วยค้นหาวิธีสอนที่สร้างพลังการเรียนรู้ของครูก็คือช่วยคุณครูในการค้นหา powerful pedagogy ที่ผมพูดตั้งแต่ต้นนะฮะ ที่บอกว่าคุณครูส่องกระจกแล้วนี่ต้องมีคนอื่นมาช่วยส่องและคนที่มีพลังหรือมีอิทธิพลต่อวิธีสอนของครูมากที่สุดก็คือผอ.โรงเรียนครับไม่ใช่คนอื่นเลย เพราะฉะนั้นการที่ท่านเข้าไปช่วยเป็น mentor หรือไปช่วยโค้ชคุณครูเนี่ย คือกระบวนการที่จะช่วยให้ครูค้นหาวิธีสอนที่สร้างพลังการเรียนรู้ได้ดีที่สุดในห้องเรียนครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครูคนหนึ่งสอนมาไม่รู้กี่ปีแล้วอยู่มาวันหนึ่งผอ.บอกว่าวันนี้จะเข้ามาสอนร่วมเข้ามาช่วยสอน มาวางแผนที่วันนี้คุณครูจะสอนอะไรลองดูคอนเทนต์เนื้อหา เอากรอบ How Learning Works ที่ผมพูดถึง7ข้อครับ แล้วก็บวกอีก8ข้อคือข้อที่เกี่ยวข้องกับคอนเทนต์มาช่วยกันออกแบบคุณครูลองสอนที่คุณครูวันนี้เดี๋ยวผมช่วยสอนด้วย ท่านลองนึกภาพหลับตานึกภาพดูสิครับว่า ห้องเรียนในวันนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง คุณครูคนนั้นจะมีภาพจำเกี่ยวกับผอ.ของท่าน อีก ไปนานแสนนานแบบไหน อันนี้แหละคือ Impact ที่จะเกิดขึ้นในห้องเรียนครับ และถ้าท่านสามารถที่จะผลักดันให้คุณครูทดลองหรือคิดเชิงนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง กล้าลอง แล้วก็บอกว่าลองดูเลยคุณครู นะครับดูผลร่วมกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาช่วยกันพัฒนา แล้วก็เอาผลนั้นมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับนำวง PLC ในโรงเรียน เป็นตัวอย่างเป็น Modeling เป็น Peer Coaching ให้กับคุณครูจัดกระบวนการพวกนี้ให้ แล้วก็ร่วมนั่งหัวโต๊ะที่จะสะท้อนบทเรียนร่วมกัน การสอนแบบนี้อย่างนี้โรงเรียนห้องเรียนนี้มีเด็กคนนี้นะต้องดูแลเขาเป็นพิเศษเด็กกลุ่มนี้ค่อนข้างแอคทีฟนะเอาช่วยเด็กกลุ่มนั้นได้ยังไง ช่วยให้คุณครูมีบทเรียนร่วมกันแลกเปลี่ยนกัน นะครับ ทั้งหมดนี้มันจะกลายเป็นชุมชนการเรียนรู้ขึ้นมาในโรงเรียนที่มีท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นในเกณฑ์วิทยาฐานะใหม่นี้เราไม่ได้ใช้ PLC เป็นตัวชี้วัดคุณครูนะครับ แต่ PLC คือตัวชี้วัดการปฏิบัติงานของผอ.โรงเรียนครับ นี่คือสิ่งที่ เราต้องการใช้มาตรฐานตำแหน่งและมาตรฐานวิทยาฐานะ เปลี่ยนบทบาทของผู้บริหารโรงเรียนของประเทศไทย ครั้งใหม่ ท่าน record สิ่งที่ผมพูดไว้เลยนะครับว่า ถ้าเราอดทน และก็ยืนหยัดที่จะทำเรื่องพวกนี้ผลักดันและก็สาขาวิชาการบริหารการศึกษาทุกมหาวิทยาลัยที่จะสอนปริญญาโทปริญญาเอกออกไป มุ่งมาที่เรื่องของการสร้าง performance ของผู้บริหารในรูปแบบนี้ การศึกษาไทยจะดีขึ้น ผมไม่ได้พูดจากมโน ความคิดของตัวเองนะครับแต่พูดมาจากสมมุติฐานที่มาจากงานวิจัยทั่วโลกเลย จากห้องเรียนต่างๆจากโรงเรียนต่างๆทั่วโลกเลย ที่เขาประสบความสำเร็จและมีผลลัพธ์ทางการศึกษาสูง ว่าพอโรงเรียนเขาทำอย่างนี้ครับเขาถึงมีผลลัพธ์ทางการศึกษาสูง นี่คือโจทย์สำคัญเลยนะครับเป็นไฮไลท์มากวันนี้ที่ผมอยากจะ message ออกไปว่า ทำไมเราถึงกำหนดมาตรฐานตำแหน่งแบบนี้และทำไมเราถึงเปลี่ยนเกณฑ์การประเมินวิทยาฐานะผู้บริหารแบบใหม่เลย นะครับ แล้วก็เราคาดหวังบทบาทของผอ.โรงเรียนที่เป็น Change Agent แบบใหม่ยังไง และเราต้องการสร้างโมเดลของผู้บริหารสถานศึกษา ในอนาคตซึ่งเป็นโมเดลที่ เป็นภาพฝันนี้ยังไงบ้างนะครับอันนี้คือโจทย์สำคัญ